สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วพ่อใหญ่กานต์ Channal <coughs> พ่อใหญ่กานต์พามายามลีคือเก่าละพี่น้อง ตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ พุ้นนะลีพ่อใหญ่กานต์พุ้น แต่ว่าน้ำหลายล่ะ โอ้ แต่ว่าเมื่อคืนฝนบ่ตกเด้พี่น้อง เมื่อคืนฝนเซาล่ะ ฝนบ่ตก เพราะว่าเบิดคืนสอดแจ้ง ฝนบ่ตกเลยเมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าพอละละเนาะ น้ำมันหลายแล้ว น้ำมันไหลพุ่มๆล่ะ เออ น้ำมันเต็มเบิด เต็มนงเต็มท่าเบิ่งติล่ะเนี่ย โอ้ย มันจะท่วมเข้าล่ะ เออ ไปตกทางโคราช ทางชัยนาท ทาง ทางเพชร เพชรบูรณ์ ทางพุ้นละไป เพราะว่าภาคอีสานตอนใต้นี่ ฝน ฝนบ่มี ฝน ฝนบ่ค่อยมี ฝนบ่หลาย จะมีแต่ภาคอีสานตอนบนๆ ตอนขอบๆเลย นั่นแหละเพิ่นว่า อ่า เพราะว่าร่องมรสุมมันไปทางพุ่นเนาะครับเนาะ มันพัดผ่าน อ่า ถ้าจังหวัดใดอยู่เส้นทางผ่านของร่องมรสุมกะ ฝนก็จะตก บางหม่องก็ตกแฮง บาง บางหม่องก็ตกบ่แฮงนั่นแหละพี่น้อง อ่า บางหม่องก็ตกแซ่แบบบ้านพ่อใหญ่กานต์ตกแซ่เบิดคืนนั่นแหละ เออ น้ำมันก็เลยหลายนะครับเนาะ รู้ตนเพิ่นอยู่พี่น้อง ไป พาไปยามลีพี่น้องทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะ ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ จักปลาลงบ่ลงละ เอาคุเอาถังมานำเนี่ย อ่า ปลาลงลีมันเป็นปลาธรรมชาติพี่น้อง <coughs> บ่มีไผได้เลี้ยงหรอก <coughs> ขอโทษนะครับ แต่ว่าวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา โอ้ย ลืมใส่รองเท้าบูทเดี๋ยวก่อน ใส่รองเท้าบูทก่อนพุ่น ต้องใส่รองเท้าบูท เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ใส่รองเท้าบูทก่อน นะ ใส่เรียบร้อยละ <coughs> มันเป็นปลาธรรมชาติพี่น้อง อ่า มาเวลาน้ำมันมาตอนแรกๆเนี่ย อ่า มันก็ขึ้นมานำน้ำ นำหนอง นำห้วย นำหยังหั่นละ มาอยู่ตามไฮ่นา มาไข่แหน่ มาหา อ่า ซุ่ม <coughs> หากินในนาเขาแหน่ บางทีเพิ่นก็ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่หยังแหน่เนาะ เออ มันก็เลยมาหากินพี่น้อง เสร็จแล้วก็ยามน้ำมาหลายๆ มันก็จะไหลลง อ่า มันก็จะลง อ่า ลงสองรอบ รอบแรกก็ช่วงนี้แหละ รอบที่สองก็เข้านาปลาพุ้นละ เข้าทอกเข้าเขียวพุ้นละพี่น้อง เข้าทอกเข้าออกร่วงพุ้นละ เข้าทอกเข้าเหลือง ลมฟ้าต้องลมหนาวมาพุ้นละ มันถึงจะลง แต่ที่นี่ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ยาม ยามนี่มากะ หากินพี่น้อง เนาะครับเนาะ หากินหาใส่ลีใส่ตรงกันพี่น้อง พอได้บ่ได้ซื้อประหยัดเงินกับข้าวกับปลาเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดบาปเฮ็ดบุญดอก แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตคนอีสานไปซะแล้ว อ่า ถ้าเฮาไปเฮ็ดจังซี่มาค่าแต่ไปซื้อกับข้าวกับปลาเขาก็โอ้ยบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน แล้วเบิ่งปลากัน เห็นบ่กุ้งมันตายในน้ำมันโศก ปลาน้อยกับกุ้งมันมันลงแล้วมันมันโศกลงนี่เห็นบ่ ปลาบ่บ่ค่อยมีพี่น้อง เบิ่งแล้วปลาบ่ค่อยมี ปลาบ่ค่อยลงพี่น้องเพราะว่า ฝนมันบ่ตกกับปลาบ่ลง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เอาก่อนเด้อมันมีปลาคออยู่ตัวหนึ่งเฮ้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เอาซะก่อน ปลาลงบ่หลาย มองนี่ มีปลาดุก สองสามตัวพี่น้อง <coughs> มีปลาดุกกับปลาเข็ง กับปู อ่าลงบ่หลายนะครับเนาะเมื่อวานมันลงมันลงหลายอยู่เมื่อวานนะปลาลูกคอกก็ลงหลายหลายปลาลูกคอกนะ อ่าปลาลูกคอกตัวใหญ่ๆจักหน่อยก็เอาไปปล่อยในหนองสาพุ่นละพี่น้องเพราะว่าถ้าตัวน้อยๆแดงๆนี่มันไปปล่อยมัน มันก็บ่รอดคือเก่าเนาะ ไอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นไปมกกินนั่นแหละ <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะ มันเป็นสัตว์เลี้ยงโลกพี่น้อง เออมันเป็นสัตว์เลี้ยงโลกเนาะครับเนาะ เป็นวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานี่แหละหาคบหาอยู่หากินเพราะบ่ได้ใส่เงิน อ่าเพราะบ่ได้ใส่เงินพี่น้อง ถ้าแต่ย่านบาปย่านบุญอยู่หั่นก็โอ้บ่ได้กินหยังอ่ะเนาะ <laughs> มันจะเป็นดราม่าพี่น้อง <laughs> อ๋อก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะครับเนาะ กินหยังหากินหยังก็หากินไปโหลดบ้านเฮากินหยังก็แซ่บเบิดคือเก่าหั่นละ อ่า อ่ะฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งพุ่นก่อนทางโคกปลาพุ่นปลานาสิลงอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ เนี่ยพามาเบิ่งลีมองนี่เนาะน้ำไหลพี่น้องน้ำไหล เออ อันนี้โคกปลาพี่ละเนี่ย ทางพี่เบิ่งมันมีอยู่เด้นี่นี่พี่น้อง ปลาคอน่าจะมีอยู่นี่เห็นบ่ ปลดปลดเชือกนี่ซะก่อน จังสั่นมันจะยกออกบ่ได้ โอ้ปลาคอสามตัวพี่น้องปลาคอน้อย เดี๋ยวออกซะก่อนเนาะ เนี่ยได้ปลาคอน้อยสี่ตัวอยู่ กุ้งก็หลายเด้พี่น้องเนี่ย กุ้งมันเป็นกุ้งฝอย กุ้งตัวน้อยน้อย อ่าเมื่อวานพ่อใหญ่กานต์ได้ไปแบบนี้แหละพ่อใหญ่กานต์ก็ไปปล่อยหนองสาพุ่นนี่นี่ เออเอาไปปล่อยหนองสาพุ่น แต่ว่ากุ้งมัน บ่ค่อยใหญ่เท่าใดพี่น้องเบิ่งแต่ละกุ้งอ่ะ เนี่ยกุ้งทั้งนั้นนะเนี่ย มันโตน้อยโพดเนาะมันบ่ทันใหญ่ พ่อใหญ่กานต์เอาไปปล่อยหนองสาพุ่นแล้วเพราะว่า เอาน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่ามันมันน้อยโพด อ่ะ เนี่ยเอานี่ปิดไว้นำเพราะว่า จังซั่นมันอันนี้พี่น้องเอ้ย มันกระโดดออกปลาคอหน่อยนะมันหาย มันกระโดดออก อันนี้เป็นเนินหินนี่ นี่เบิ่งอีหอยแต่ละหอยหอยอันนี้มันกินบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ หอยหอยแบนๆนั่นกินบ่ได้เด้ หอยบ่มีประโยชน์หอยกินบ่ได้พร้อม มีแต่กินต้นข้าวหั่นล่ะเบิ่งแต่ละดำพืช นาพ่อลุงอยู่ทางใต้ น้ำไหลอุ้ยน้ำไหลจนๆอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมาจากเทิงๆนาพ่อใหญ่กานต์พุ่นล่ะ เออ เสียดายน้ำเนาะช่วงนี้เนาะครับเนาะ อ่าฝนมองฝนมันบ่ตกก็บ่ตกเลยนี่ล่ะ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องกลับมายามลียามตรงเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินหาอยากไปแบบนี้ล่ะ บ่ได้ไปอยู่ในเมืองกับเขาก็หากินแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้องบ่อึดแนวอยากแนวกิน อืม ขอให้ขยันแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้เอาบรรยากาศบ้านเฮามาฝาก สวัสดีครับ